อร่อยค่ะ มากินด้วยกันนะคะพี่ๆ
เพิ่งไปซื้อมาสดๆร้อนๆนี่เลยค่ะ
อร่อยค่ะ มากินด้วยกันนะคะพี่ๆ
เปลี่ยนจากเส้นเล็กมากินเส้นหมี่ค่ะนี่เส้นแบบจุกๆเลยค่ะเส้นเยอะมาก มากินด้วยกันนะคะมื้อเที่ยงจ้า อืม อร่อยค่ะ วันนี้สั่งแบบ สวัสดีค่ะพี่ๆมาจ้า วันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่ๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะเส้นหมี่นะคะวันนี้เปลี่ยนค่ะ
คำใหญ่ๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆมาจ้า วันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่ๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะเส้นหมี่นะคะวันนี้เปลี่ยนค่ะ เพิ่งไปซื้อมาสดๆร้อนๆนี่เลยค่ะ
ไปหัวละพาด้วยค่ะ ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนานแล้วค่ะ อยากกิน
เปลี่ยนจากเส้นเล็กมากินเส้นหมี่ค่ะนี่เส้นแบบจุกๆเลยค่ะเส้นเยอะมาก มากินด้วยกันนะคะมื้อเที่ยงจ้า
คำใหญ่ๆเลยค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ ซอกเลยค่ะ
เพิ่งไปซื้อมาสดๆร้อนๆนี่เลยค่ะ
อร่อยมากแซ่บๆเลยค่ะ กินด้วยกันนะคะ หิวด้วยเนี่ย อืม อร่อยค่ะ วันนี้สั่งแบบ คำใหญ่ๆเลยค่ะ ไปหัวละพาด้วยค่ะ ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนานแล้วค่ะ อยากกิน คำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม อร่อย อร่อยมากแซ่บๆเลยค่ะ กินด้วยกันนะคะ หิวด้วยเนี่ย ธรรมดา สั่งแบบธรรมดานะคะจะไม่ได้น่องค่ะ กินนานมากค่ะ
เปลี่ยนจากเส้นเล็กมากินเส้นหมี่ค่ะนี่เส้นแบบจุกๆเลยค่ะเส้นเยอะมาก มากินด้วยกันนะคะมื้อเที่ยงจ้า
กินนานมากค่ะ อืม อร่อย กินนานมากค่ะ อืม อร่อย อืม อร่อย ไปหัวละพาด้วยค่ะ ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนานแล้วค่ะ อยากกิน
สวัสดีค่ะพี่ๆมาจ้า วันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่ๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะเส้นหมี่นะคะวันนี้เปลี่ยนค่ะ
กินนานมากค่ะ อร่อยมากแซ่บๆเลยค่ะ กินด้วยกันนะคะ หิวด้วยเนี่ย อร่อยค่ะ มากินด้วยกันนะคะพี่ๆ อร่อยมากแซ่บๆเลยค่ะ กินด้วยกันนะคะ หิวด้วยเนี่ย ไปหัวนะคะด้วยค่ะ ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนานแล้วค่ะ อยากกิน
ซอสเลยค่ะ